นี่คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของหนองหานนะนี่ สวนผาแดงนางไอ่ ผู้ใดภาพอันนางไอ่อยู่ผู้ใด โอ้ แต่ไกลผู้ใด แต่ไกลแต่ผู้ข้ายังไปบ่ฮอด อันนี้ก็นก นก นก โอ้ นกเอี้ยง นกเอี้ยง มันย่างตามหลังนกเอี้ยงสองตัวสามตัว อันผาแดงนางไอ่อยู่ลูก มันกวาง จะไปกวาง กวาง นี่ก็เป็นที่ท่องเที่ยวของคนจังหวัดสกลนครได้นี่ นี่ก็เป็นหมากหว้าบ่ หมากหยังเด้ โอ้ย โอ้ มันหมากหว้า เออ หมากหว้าแม่นอยู่ หมากหว้าใหญ่นั่นแหล้วอันนี้ หมากหว้านี่แหละ หมากหว้าใหญ่ หน่วยห้างอย่างนี้หมากหว้านี่ หมากหว้า หมากหว้าพี่น้อง หมากหว้าอันนี้ก็มีได้ หมากหว้าใหญ่แล้วอันนี้ ของจึงเพ่งอยู่ โอ้ หมากหว้าเด้พี่น้อง ไปหมองนี่ โอ้ ผู้ข้ามาเห็นหมากหว้าแล้วว่านี่ ส่วนอันนี้ก็สถานที่ท่องเที่ยวของผาแดงนางไอ่นี่ก็มีหมากหว้าเลย นกก็ฮ้องเลย นกกระดาน นกฮ้อง นกฮ้อง นี่ก็คือหนองหานเด้ ทางหน้านี่หนองหาน ตรงนี้ก็มีคนตึกปลาเลย คนตึกปลาตึกตุ้งในด้าน คนมาตึกจะดุ้ง โอ้ แต่ไกลไป เดี๋ยวไป มีคนตึกตุ้งตึกปลาอยู่นะ หนองหานมื้อนี้ อันนี้ก็มีนะ คนตึกจะดุ้งอยู่ผู้เดียวนี่ นั่งนะแคมฝั่งนะ ต้นไม้ จักต้นไม้ไปสั่งก็บ่จักนะ ต้นไม้นี่ก็ได้ เดี๋ยวยังๆ อยู่ เลี้ยวไปก็เวิ้งว้างนี่ หนองหาน สกลนคร เวิ้งว้าง เวิ้งว้าง นกก็ฮ้องได้เจ้าจ้าจ้า นกก็ได้ จะดุ้งเขาเจ้าก็ตึกจะได้ ยืนตึกในน้ำได้เพิ่นนะ ยืนตึกในน้ำนะ อ๋อ ยกยอแล้ว ถืกอยู่บ่น้อ ยอแล้ว โอ้ บ่ถืก บ่ถืก